สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อนค่ะ วันนี้นะคะ อ้อนไม่ได้มารีวิวของกินของใช้นะคะ แต่ว่าอ้อนจะมาเปลี่ยนลุคของตัวเองจากผมตรงแบบนี้นะคะ กลายเป็นสาวผมลอนนะคะ อยากจะรู้ว่าถ้าอ้อนม้วนผมเนี่ยออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองม้วนกันดูเนาะ ก็เห็นคนอื่นเขาม้วนแล้วสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากลองม้วนบ้างนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง อ้อนเป็นคนผมยาวนะ แล้วก็ตรงนะคะ นี่เลยแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปลองม้วนกันดูนะคะ ว่าออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปลองม้วนกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองม้วนกันนะ นี่นะคะ เดี๋ยวอย่างแรกนะคะ แยกผมก่อนนะ เป็นสองข้าง เดี๋ยวมาลองม้วน อ้อนก็ไม่รู้ว่าม้วนแบบนี้ถูกหรือเปล่านะ มาม้วนกันเลย ระวังด้วยนะคะ รอสักพักนะ คือเครื่องของอ้อนอะไอตัวเนี้ย ไอที่ม้วนนะคะ อ้อนซื้อมาในราคา 159 บาทนะคะ บอกไว้ก่อน อาจจะร้อนช้านิดนึงนะ โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ต่อไป ต่อไป นะคะ ช่อต่อไป ม้วนเหมือนเดิม อ้อนว่าแต่ละคนก็อาจจะมีวิธีแบบว่าม้วนต่างกันนะเนาะ แต่สำหรับอ้อน อ้อนชอบม้วนแบบเนี้ย ไม่รู้ว่ามันออกมาแล้วมันจะโอเคไหม โอเคค่ะ ช่อต่อไปเราก็ม้วนไปเรื่อยๆเลยนะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้อาจจะมีคนกวนนิดหนึ่งนะคะ <laughs> โอเค ม้วนต่อไป โอเคค่ะ ได้ข้างหนึ่งแล้ว นี่นะคะ อุ๊ย ก็โอเคอยู่นะ จากไม่ได้ม้วนมานานนะ โอเค เดี๋ยวมาลองฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองฝั่งนี้นะ คืออ้อนอะไม่ได้ม้วนมานานมากแล้วนะคะ ส่วนใหญ่อ้อนจะทำส่วนใหญ่อะผมตรงไง เป็นคนแบบว่า ไม่แบบว่าอาบน้ำเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนไม่ค่อยแบบว่าอะไรทรงผมมากนะคะ หลังๆอะ แต่ช่วงมหาลัยอุ๊ย เราจะทำผมแบบใช้เวลานาน แต่ตอนเนี้ยคือ ไม่ค่อยได้ทำอะ พูดง่ายๆเลยนะคะ ม้วนต่อไปเลย แต่บางคนเขาก็อาจจะไม่ม้วนแบบอ้อนนะ อันนี้คืออ้อนชอบม้วนแบบนี้นะ เป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละ โอเค ก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ จับช่อไปเรื่อยๆ โอเค ม้วนไปเรื่อยๆเลย ระวังมือด้วยนะ ร้อนมากอ่ะ อ้อนอ่ะเคยนะแบบว่า โอ้ย หลุด หลุดนะคะ แป๊บหนึ่ง ผมยาวมากนะคะ คืออ้อนอ่ะเคยนะแบบว่าลืมตัวเผลออ่ะ บางทีแบบว่าม้วนผมเนี่ย เผลอไง บางทีคุยกับแบบว่า คุยกับเพื่อนหรือคุยกับใครอย่างเงี้ย อ้าว เพลินเลยค่ะ ไปจับ โอ้โห ลวกมือเลยนะ ระวังกันด้วยนะ อ้อนอ่ะเคยแล้วอ่ะ ลวกนิ้วอ่ะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค ไว้สักพัก อย่างนี้ โอ้โห เริ่มได้ละ เริ่มได้ละ เริ่มสวยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ สวยนี่สวยในแบบของอ้อนนะ <laughs> อาจจะแบบว่า ไม่ได้สวยในแบบของคนอื่น ใช่ไหม นี่นะคะ แบบนี้ ก็ไว้สักพักนะคะ โอเค แล้วก็ช่อต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ช่อสุดท้ายละ จริงๆอ่ะ การม้วนผมอ่ะ มันก็เหมือนว่าเป็นการเปลี่ยนลุคได้นะ จากผมตรง เป็นผมลอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้หน้าเราเปลี่ยนได้นะ บางทีการเปลี่ยนทรงผมอ่ะ อ้อนว่ามันช่วยได้เลยแหละ โอเค โอ้โห ได้อยู่นะ อ้อนว่า นี่นะคะ ออกมาโอเคมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าเปลี่ยนไหมอะ หน้าเปลี่ยนบ้างไหม จากผมตรงเมื่อกี้ อันไหนดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย คืออ้อนแบบว่าไม่ได้ม้วนไว้นานนะคะ คือเอาแบบว่าไม่ได้บอนจัด นี่แล้ว ค่ะ ก็ลองดูนะ อ้อนว่ามันก็ทำให้สามารถแบบว่าเราเปลี่ยนลุคได้นะคะ ในวันนั้นได้นะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย